ก็สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับช่องซอส CR เขาว่าผมบ้ารถเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ จะมาพามาเปลี่ยนแตรนะครับ เป็นแตรรถ CBR 150 นะครับ จากแตรเดิมมาเปลี่ยนเป็นแตรหอยโข่งครับ ตัวนี้ไม่ใช่แตรลมนะครับ นี่เป็นแตรหอยโข่งนะครับ นี่ครับกล่องมัน ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวลืมไปครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแตรเดิมก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นแตรหอยโข่งนะครับผม เสียงแตรเดิมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมตอนการเปลี่ยนเลยนะครับผม แตรก็จะอยู่ใต้หม้อน้ำนี่นะครับ ตรงดำๆเลยนะครับ แตรครับ ก็วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับประแจ เบอร์ 10แค่ตัวเดียวนะครับผม สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้อง ไปถอดขั้วปลั๊กสายไฟออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแตรเดิมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ถอดกันเลยนะครับ เดี๋ยว จะไปถอดให้ดูเลยนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10เพียงตัวเดียวนะครับ ที่แรกก็ต้องถอด ขั้วไฟที่อยู่ฝั่งนี้นะ ขั้วไฟออกก่อน แล้วก็ขัน น็อตเบอร์ 10นะครับ ขันน็อตเบอร์ 10น็อตเบอร์ 10นี่นะครับผม เราก็ได้แตรเดิมออกมาแล้วนะครับผม นี่แตรเดิมครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่แตรหอยโข่งเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันนะครับผม ต้องใส่แหวนด้วยนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเดิม ของเดิมมันจะมีลูกยางครับ จะมีลูกยางครับ ส่วนนี่มันจะมีแหวนครับ ให้ลอง มันจะขันยากๆนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าของเดิมนะครับผม ก็ต้องใช้เวลานานนะครับกว่ามันจะเข้านะครับ กว่าจะหารูน็อตได้นะครับ เนี่ย โอ้เข้ายากอยู่นะครับผม แต่ว่าก็ทำเองได้ครับไม่ต้องอาศัยช่างครับ ทำเองเลยครับ เราต้องขันให้มันเข้าแน่นๆสักหน่อย เผื่อเวลาขี่มันจะ ไม่ได้หลุดนะครับ โอ้เหนื่อยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยว ผมก็ได้ขันเสียงที่แล้วครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ต่อขั้วฟลักไฟครับ ต่อยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ของเดิมมัน เข้ายากแล้วครับผม เราลองเสียบเข้าใหม่ เข้ายากนิดนึง ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว จะพามาฟังเสียงเลยนะครับผม ครับนี่ครับ ใส่ยากนิดนึงครับไม่ใช่ของเดิมครับแต่ว่าก็ใส่ได้นะครับผม นี่ครับ นะครับ หอยโข่งครับเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเลยนะครับว่ามันจะเสียงเพราะไหมครับ เขาว่ามันเสียงเพราะนะครับตัวนี้ มาฟังกันเลยนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม